ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
จำได้ไหมเอ่ยวันนั้นเกิดอะไรขึ้นสถานสะเทือนทางทั้งแวดวงการเมือง
อืม
วันนั้นวันนั้น ดี เอส ไอ
ค่ะ
วันนั้น ดี เอส ไอ โดยคำสั่งของพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลผมเข้าใจละผมเข้าใจละ
อธิบดี
คุณสุริยาอดีตอธิบดี
ทำไมโดน
ดี เอส ไอ โจทย์เยอะเหลือเกิน
โดนเด้งไง
ยี่สิบหก กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ยังเป็นอธิบดีอยู่นะ
คุณสุริยา อธิบดี ดี เอส ไอ สั่งทีมงาน
ค่ะ
ถือหมายค้นจากศาลอาญากรุงเทพ บุกไปที่ปากท่อราชบุรี
ค่ะ
ขอเข้าไปตรวจค้น
บริษัท
บริษัทที่ชื่อ
กาญจนาเฟสพอร์ตจำกัดค่ะ
เป็นของ
อืม เป็นของ
วิรัตเอาวิวัฒน์วิวัฒน์
วิวัฒน์นิติกาญจนา
วิวัฒน์ไม่ใช่วิรัตวิวัฒน์
วิวัฒน์นิติกาญจนาเป็นกรรมการผู้มีอำนาจนะคะ
ปกติผมจะเรียกผมจะเรียกแกว่ากำนันตุ้ย
อ๋อกำนันตุ้ยคือคนนี้
ผมเรียกแกติดปากว่ากำนันตุ้ยและผมผมเมมเฉพาะชื่อกำนันตุ้ยดังนั้นไปเห็นชื่อจริงๆที่เป็นทางการบางครั้งจำไม่ได้
งง เออ พอเรียกซะชื่อกำนันตุ้ยอย่างเดียว
<laughs> จนคุ้นแค่กำนันตุ้ย
จนไม่คุ้นชื่อจริงว่าชื่อจริงคือใครอืม
ชื่อจริงก็คือวิวัฒน์นิติกาญจนา
นิติกาญจนาค่ะ
แต่ผมรู้จักแกในชื่อกำนันตุ้ยผู้ยิ่งใหญ่แห่งราชบุรี
ใช่แล้วทุกคนรู้จักนะ
ตระกูลนิติกาญจนาเนี่ย
ตระกูลการเมือง
เป็นตระกูลการเมืองแล้วก็เป็นตระกูลธุรกิจ
ค่ะ
ตระกูลนี้มีสองกลุ่มธุรกิจเกี่ยวกับหมูที่ใหญ่ระดับประเทศไม่ใช่แค่ระดับจังหวัดระดับประเทศ กลุ่มธุรกิจหมูของกำนันตุ้ยที่ปากท่อราชบุรีต้องถือว่าครบวงจร
ค่ะ อืม
มีฟาร์มหมู
อ่าต้นทาง
มีโรงฆ่าหมู
อ่า
มีโรงงานแปรรูปหมู
ค่ะ
มีธุรกิจค้าส่งและค้าปลีกเนื้อหมู
ชำแหละ ใช่
เลี้ยงฆ่าชำแหละแปรรูปแล้วก็ขายเอง
ใช่ค่ะขายย่อยขายส่ง
ทั้งขายส่งและขายปลีกพยายามพยายามจะสร้างแบรนด์ตัวเองด้วยนะ
ค่ะ
พยายามที่จะสร้างแบรนด์ตัวเองแล้วส่งเข้าไปขายในซูเปอร์มาร์เก็ต
อืม
ใหญ่ ตระกูลนิติกาญจนาที่เอาดีทางด้านหมูมีอยู่สองพี่น้อง พี่ว่าใหญ่น้องก็ใหญ่พอกันน้องชายของกำนันตุ้ยผมจำชื่อไม่ได้
อืม
แต่เมื่อวันที่ยี่สิบหกกันยายนเนี่ย ดี เอส ไอ บุกไปตรวจที่บริษัทของกำนันตุ้ย เป็นหมายค้นจากศาลอาญาเลขที่
หนึ่งหนึ่งหกห้าทับสองห้าหกหกค่ะ
ลงวันที่
นะคะ
ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
โอเค
อืม
หมายค้นออก ยี่สิบห้า กันยาบุกไปตรวจค้น ยี่สิบหก กันยารับทราบกันตามนี้นะ
ค่ะ วันรุ่งขึ้น
จากเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ต่อเนื่องกันมาโดยตลอดคำถามก็คือคำถามก็คือถ้าไปอ่านในเนื้อหาสาระ ของหมายค้นหมายค้นเนี่ยต้องพรรณนาความให้ครบถ้วนตามเงื่อนไขกฎหมาย
ค่ะ
จะไปค้นเขามันต้องมีที่มาที่ไปอะไรเป็นสารตั้งต้น
ที่จะ
รับฟังได้ไหมมีน้ำหนักพอไหม
ค่ะ
ปรากฏว่าสารตั้งต้นที่ ดี เอส ไอ หยิบฉวยไปใช้ในการขอออกหมายค้นจากศาลอาญาก็คือคดีพิเศษเลขที่ ห้าสิบเก้าทับสองพัน
ห้าร้อยหกสิบหก
ห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
คดีพิเศษที่ ห้าสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คดีที่ว่ากันด้วยเรื่องหมูเถื่อน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตู้ที่แหลมฉบัง
นี่ไงจำกันได้ใช่ไหม หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตู้
และไอ้หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตู้ที่แหลมฉบังเนี่ยบางส่วนมันมาพันกับพ่อลูกตระกูลภูริฉัตร
ค่ะ
และไปพันกับทรัพย์มีทองเสกสรร
อืม
ไปกันใหญ่
ค่ะ
แต่วันนั้นก็ไม่จบนะเมื่อวันศุกร์สัปดาห์ที่แล้วก็คือวันศุกร์ที่หนึ่งวันศุกร์ที่หนึ่งกำนันตุ้ยก็ได้ให้ คนของตัวเองนำเอกสารและคำชี้แจง ทั้งหลายทั้งปวง
ไปส่งให้ ดี เอสไอ
มาส่ง ดี เอส ไอ คือจากการตรวจค้นครั้งนั้นก็ตามมาด้วยการ มีคำสั่ง ให้กำนันตุ้ยจะต้องส่งเอกสารอะไรจะต้องส่งหลักฐานอะไร
ประกอบ
ประมาณนั้น
อืม
เมื่อวันที่หนึ่งธันวาเป็นวันที่กำนันตุ้ยให้คนเอาอะไรอะไรต่อมีอะไร
เอกสารไปส่งเพิ่ม
ไปนำส่งสาระก็คือเฮ้ยผมไม่ได้เกี่ยวกับหมูเถื่อนนะ
ก็เป็นการดีแคลร์ตัวเองนั่นแหละ
ดีแคร์ตัวเอง
ใช่ค่ะ
นะโอเค